พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บผักเด้อค่ะ ผักชีล้อมพี่น้อง กับดอกอันนี้หยังก็ล่ะ ต้นดอกอีหยังเนาะที่ปลิวหล่นๆไปไกลๆ ผักชีล้อมงามคักจ้ะ พี่น้องเบิ่ง แล้วก็หญ้าอันนั้น หญ้าตำแย คือจั่งเสียงรถอีหยัง พี่น้องเห็นบ่จ้ะ เบิ่ง งามคัก หญ้าตำแยกำลังงามๆ ผักชีล้อม แล้วก็ต้นบักฮั่นหลอน ต้นบักอันราสเบอร์รี่ป่าจ้ะ พี่น้องเบิ่ง อุ้ย เอ้า พามาป่าอันผักบุ้งฝรั่งจ้ะ ใส่ละหน่อเพิ่นไปใส่หมดละเขา เอ้า เพิ่นเกิดซ้าแฮง เอ้า ใส่ละ นี่ เพิ่นขึ้นแบบนี้จ้ะ ใส่ละ นี่ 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 อุ้ย ขึ้นหลายแฮงพี่น้อง แดดบ่ค่อยส่องเพิ่น เพิ่นก็เลยขึ้นซ้าเด้อค่ะ ใช่ละ เอาแถวนี้คือจั่งขึ้นซ้าแท้ อุ้ย มีแต่ลำใหญ่ๆ อู้อัว แต่ว่าหน่อบ่ทันขึ้นอยู่ อุ้ย หม่องนี้ขึ้นแล้วจ้ะ นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว พี่น้อง ขึ้นแล้ว กินบ่ปานใดเด้ แต่ว่ามักเก็บพี่น้อง นั่น อุ้ย หน่อใหญ่แฮง อุ้ย เบิ่ง เบิ่งจ้ะ โอ้ เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้ะ อุ้ย หม่องนี้ หม่องนี้เพิ่นถืกแดดค่ะนี่ เพิ่นถืกแดด เพิ่นก็เลยออกอันนี้ แดดส่องเพิ่นเนาะ หม่องนั้นบ่มีแดด เพิ่นก็เลยออกซ้า เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย กำลังขึ้น นั่นจ้ะ กำลังขึ้น พุ้น ข้างในพุ้นก็มี กำลังขึ้น อุ้ย นี่ นี่ เอามาสีนี่บัดนี้ โอ้ย ขึ้นแล้วตัวนั่น เป็นสีน้ำตาล ได้พุ้นอีกจ้ะ พุ้น แม่นหมดเลยทั้งข้างในพุ้นพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง หม่องนี้เป็นบา เป็นบา เป็นป่า ผักชีล้อมจ้ะ ผักชีล้อม ถืกขี้งัวบ่ โพดขี้งัว สัตว์โด่งๆ ขึ้นเลย แก่ไวติละพี่น้อง มันถืกขี้งัวนะจ้ะนะ เบิ่ง งามคัก งามคัก งามแน่ โอ้ย ผักชีล้อม ชีล้อม อันนั้นบ่แม่นผักเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นดอกไม้จ้ะ ข่อยกะถ่ายย้อนแสงเด้อบัดนี้ มันขึ้นหมดแล้วพี่น้อง แถวนี้สะอาด สะอาดเก็บกินได้จ้ะ เอ้า ปาด โพดขี้งัว ผักชีล้อมโพดขี้งัวพี่น้อง ล้าวเอา ล้าวเอาเลย เห็นบ่จ้ะ แดดก็ส่องบัดนี้ แดดส่องข่อยพี่น้อง โซเฟอร์ก็ใจสิบ่ได้ถ่าโดน ลาวมีธุระลาว โซเฟอร์ข่อย เอาจักกำเนาะพี่น้องเนาะ งามคัก ถืกแดดบัดนี้ โอ้ย จ้ะ เอางามคักงามแน่ ดีนะหม่องนี้บ่มีอันนั้น บ่มีหญ้าตำเนียพี่น้อง เบิ่ง ล้าวตบๆ เลย งามคัก โอ้ย เอาไปกินกับป่น ป่นปลากระป๋องบ่มื้อแลง ข้าวเหนียวยังอยู่ จ้ะพี่น้อง มีแต่ป่าผักชีล้อมพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ พุ้นข้างล่างพุ้นเป็นขี้งัวเขาเจ้าเอามาใส่พี่น้อง แม่นเมิดจ้ะแถวนี้ จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง คลิปนี้